สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาเจอกันในวันเสาร์นะครับ 20 มกราคมนะ วันนี้ฟุตบอลเตะกันมากมายเลยนะครับ ทั้งในเกมลีก วันนี้ 5 ลีกดังเตะกัน ครบเลยนะ แต่ว่าจะมีฝรั่งเศสที่เป็นเกมฟุตบอลถ้วยนะครับผม แล้วก็จะมีอีกมากมายเลยนะครับ ทั้งในรายการระดับนานาชาติ ระดับสโมสร มีให้เลือกเชียร์กันตั้งแต่เย็นจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของทัศนะวันนี้นะครับ 2 คู่ที่คัดมาฝากกันก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมฟุตบอล เอเชียนคัพนะครับ ก็ คู่ที่น่าสนใจวันนี้จะเป็น จอร์แดนพบกับเกาหลีใต้นะครับ จะเตะกันในเวลา 6:30 นนะครับ 2 ทีมนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม E นะครับ เกมนัดแรก ชนะมาทั้งคู่เลยนะครับ จอร์แดนชนะ มาเลเซียมา 4-0 นะ ส่วน เกาหลีใต้ชนะบาเลมา 3-1 นะครับ ตอนนี้จอร์แดนเป็นจ่าฝูงด้วยความที่ลูกเสียมีมากกว่านะครับ สองทีมนี้ดูแล้วน่าจะสู้กันสนุกนะครับ เพราะว่า เป็น 2 ทีมที่ผลงานค่อนข้างดีแล้วก็แข็งแกร่งนะครับในระดับเอเชียนะครับ จอร์แดน นะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์ต่างๆอาจจะเป็นรองเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็เรื่องของ head to head ด้วย เพราะว่าเจอกันมาพักหลังนี่ต้องบอกว่า เกาหลีใต้ค่อนข้างจะ ได้เปรียบ นะครับ ชนะมา 3 เกมติดต่อกัน แต่ว่า ชนะเกมละ 1-0 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากเรื่องของราคาวันนี้ต้องบอกว่า ค่อนข้างสูงเลยนะ เพราะว่าเกาหลีใต้ต่อแพงมากนะครับกำแพงสูงถึง 1.75 ไฟบังคับคือต้องชนะ 2-0 ถึงจะได้เฮ ซึ่งผมมองว่า เกมนี้ไม่ง่ายนะ เพราะว่า เป็นบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะ สังเกตมาที่ผ่านมาเนี่ยตลอด กลุ่มที่มาผ่านมาเนี่ย อย่างญี่ปุ่นก็ถือว่าเจองานหนักนะ ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็อีกหลายๆทีมเลย ต้องบอกว่า ปีนี้มาดีจริงๆนะครับ